ตึกแดงสตอรี่ อ่ะ มื้อนี้มาหยัง
วันนี้เราจะมาแกะกล่องอะไรเนี่ย เครื่องบด ที่บด
แกะกล่อง ที่บด ที่บดอีกแล้ว
ที่บด ที่บดที่ได้มาจาก9เดือน9
นั่นสั่งเก่งเลย ที่บดของอีหยัง
Timemore
ทำมา
Timemore C2
กรรไกรมาให้แหน่
เขาว่าเลย อืมดูดีดูดีดูลาทำอีกแล้ว
หรูหราหรูหราได้มาเท่าใดนี่
อันนี้ได้มา1,029 บาทหรือเปล่า
พันเหรอ แล้วรอบก่อนน่ะ
1,900กว่า
<laughs> ทำไมล่ะ
เขาบอกว่าอันนี้มันเป็นสีแดงเนี่ยนะเห็นไหมมันเป็นสีแดง
สุดนี่ อ๋อ
สีแดงตรงไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน
แดงตีนี่ว่าแม่นชมพู
สีแดงสีแดงเพราะว่าร้านเราคือตึกแดง
แฮม มาเปิดเปิดแล้วเด้ เปิดออกมาก็จะเจอ ชวง ได้เนี่ยถึงแล้วเนาะ เปิดออกมาก็จะเจอ ที่กันชื้น ถุง อันใดที่ว่าแดงอุ้ย
อุ้ย ดูดีนะดูดี
อุ้ยข้างในก็แดงด้วยนี่
เฮ้ย
โธ
อันนั้นมันเป็นสีดำเด้อันนั้นน่ะ
่ อันนั้น มันสีใสกับสีดำบ่
เออมันสีดำแต่อันเนี้ยมันเป็นสีแดงทุกคน
แดง
คือสีสวย
คุ้มอยู่คุ้มอยู่
สวยเด้อ
เพิ่มขึ้นจากบาทนะ
เพิ่มขึ้นไม่ถึงร้อยหรอก1,900ตอนนั้น900
ข้างในก็แดงนะทุกคนเป็นแบบพลาสติกมันคือพลาสติกนั่นแหละเนาะ
ไม่รู้เท่าไหร่ อืมไม่รู้พลาสติกเกรดอะไรหรือเป็น
อ่ะแกเอาจริงๆอ่ะถ้าอันนี้ดำอ่ะเนาะ
อะไรก็ไม่รู้ อืม
แดงจะเด่นกว่านี้อีกเลยก็ทุกอย่างเหมือนเดิม
ก็เหมื อนเดิม ในด้านล่าง
มี พลาสติก
ไง
ด้านล่าง
อืม
แบบนี้ ก็ปรับเบอร์บดก็จะมีบอกว่า ให้หมุนเนาะหมุนมาดูที่แบบจุดเริ่มต้นมันก็จะเป็น00แบบ
ใช่
นี่เริ่มต้นจากนี้แล้วก็ถ้าอยากเอาหยาบหน่อยก็ค่อยๆขยับหมุน
แต่เราต้องหมุนไปให้สุดก่อนตอนแรกเหมือน calibrate มันก่อน
สุดท้ายก็มี
เฮ้ยแต่ว่ามันดีมากมันว้าวตรงที่มันสีแดงเว้ย
ตอนแรกอะที่ดูอะคิดว่ามันแบบแดงแค่ตรงที่จับไง
แดงแค่ตรงนี้
แบบแต่พอเอามาปุ๊บตรงนี้ก็แดงข้างในก็ยังแดงให้อีก
จริง จริงๆมันมีสามสีไหมสามสี่สีอะไม่รู้จำไม่ได้ว่ามันมีสีอะไรบ้างแต่ว่า
ไม่รู้
ก็เลยเอาสีแดง
ว้าว
ลองปรับดิ
แบบไหม
ปรับเบอร์บน ไม่ต้องปรับก็ได้ มีอะไรมาให้อีกนั่นน่ะ
ก็เหมือนเดิมเลยมี แปรงปัด
ไหนดูอันนี้หน่อย
ก็มีแปรง
อุ้ยอันนี้พลาสติกอย่างดีด้วยเนี่ย
กล่องเขา
ดูดีอ่ะหรูหราหรูหราชอบอันนี้ สวยดี ใช่ไหม
สวย ซื้อมาทำไมก่อนเครื่องบดมีเยอะแยะอันนี้นะคะ
แต่เราก็อยากมีอีก ไง
ช่วย มีถุงให้ คู่มือ อันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะเราลองเปิดไปแล้วรอบหนึ่ง หมายถึงว่าเปิดไปแล้ว
ลองใช้ไปแล้วหนึ่ง
ลองใช้ไปอัน สวยสวย
สวย มันสวยเพราะมันเป็นสีแดงเท่
ยัง มันยังสะอ่อนสีแดงอยู่
ข้างในอ่ะ
ข้างในอันล็อกที่สองก็ยังแดงอยู่นะที่เป็นข้างในอีกอ่ะมันแบบเนี่ยเห็นไหมคะทุกคน มันแดงไปถึงชั้นที่สองเลย
เขาบอกว่ามันเป็นมันเหมือนเป็นมันเหมือนเป็นรุ่นใหม่อ่ะ
สวยสวยชอบตรงที่มันจับถนัดมือนี่คิดว่า ถ้าคอมมาเดนเต้มันจะใหญ่กว่านี้เนาะมันจับไม่ได้
ใช่ แต่ถามว่าอยากได้ไหมคอมเพลนเต้ก็อยากได้อยู่แหละ
ต้องอยากได้หรอก ไป
ป่ะ
ก็มีแค่นี้นะคะมาเปิดให้ดูเป็นที่บดมือหมุนอีก ตัวหนึ่งที่ อันนี้เป็นของตัวเองแหละซื้อมา
ที่
เพราะว่า
สีแดง
เป็นธาตุของสีแดงนะทุกคน
สวยมาก ราคาก็
ก็เป็นจริง
9 เดือน 9ก็ได้มาประมาณ1,029 บาท
ราคาเต็มมันเท่าไหร่
พันมันลด200อ่ะ1,200 กว่าบาท
อ๋อ
มั้ง อ่ะ
โอเค
บายบาย
บายบาย
วันนี้ก็มีเท่านี้สำหรับตึกแดงสตอรี่ แกะกล่อง Timemore C2 สีแดง
<laughs> มันมีรุ่นไหม ก็ทำมอซีทูเหมือนเดิมใช่ไหมแค่เขาเปลี่ยนสีเฉยๆ
ใช่มันเหมือนปีผลิตหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
โอเค ไปแล้วค่ะ บายบาย
บ๊ายบาย